บ้านเบิดน้อยเนี่ยตำบลวัดธาตุเนี่ยจะต้องรู้จักผู้ใหญ่ลำดวน
ครับผม
ถ้าไม่รู้จักนี่แสดงว่าไม่ใช่คนที่นั่น
ก็ครับ
ก่อนผู้ใหญ่ลำดวนนี่โดยประสบการณ์เห็นบอกว่า เมื่อก่อนนี่ก็ไม่เคยทานไข่มุกเลยนะฮะ
ไม่เคยเลยครับ
แล้วคุณลุงโรจน์เนี่ยไปแนะนำ
ครับผม
คุณลุงโรจน์เนี่ยก็คือพี่ชายคุณมาลีเบรกที่แล้วนี่นะฮะ
ครับครับ
มาแนะนำให้ทาน
ครับ เป็นเพื่อนกันครับกับลุงหลุด
เออเป็นเพื่อนกันฮะแล้วทำไมถึงแนะนำให้ทานนะผู้ใหญ่เป็นอะไร
ก็ปวดขาครับผม
อ๋อปวดขา
ปวดขา
เดินมากเป็นผู้ใหญ่ต้องไปโน่นมานี่นะฮะ
ก็ ครับ
ปวดขาแล้ว
ก็อีกอย่างก็ทำงานหนักด้วยนะครับ
อ๋อหมายถึงว่า
ก็เลย
เป็นปวดขานี่เป็นยังไงฮะยืนนานไม่ได้
ยืนนานไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้
เดินนานก็ไม่ได้
เดินนานไม่ได้
อ๋อ
พอดีเพื่อนก็เลยว่าโอ้ เอ่อ มีของดีนะไปจะไปฝาก ก็เลยพอไปถึงปุ๊บก็เลยเจอ เอ่อ เจอตัวจงหัวโตเป่านะครับ
ครับ
เอาไปฝาก ก็เลยให้ลองทานดู
อืม อืม
ถ้าปวดขาก็ลองตัวนี้ดูสิ ก็พอทานปุ๊บ
กี่วันเลยฮะ
ก็อยู่ประมาณสิบวันนะครับผม
วันละขวดเนี่ยฮะ
วันละขวดนะครับ
อาการเริ่ม
ก็เออเริ่มดีขึ้น
เลยฮะ
ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ ก็เลยไปแนะนำให้อีก ยายเข็มพรนะครับ
ยายเข็มพรที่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 เบิดน้อยอะนะ
ครับผมคนบ้านเดียวกันลูกลูกบ้านนะครับผม
คนบ้านเดียวกันเนี่ยเป็นลูกบ้านเนี่ยนะฮะ
ครับที่แก
ทำไมยายยายยายแกเป็นอะไรฮะ
ยายเป็นเบาหวานครับผม
อ๋อ
ยายนี่เป็นเบาหวาน ก็เลย
เออ
ยายถ้าเป็นเบาหวานนี่ลอง สินค้าตัวนี้ลองดูสิ
อ่าฮะ
จงหัวตัวเป่านี่
อืม
สูตรสมุนไพรนี่ครับผม
ครับ
ก็เลยให้แกทาน แกก็บอกโอ้พอทานปุ๊บ แกก็บอกขวดแรกเลยนะ
อ่า
ตาสว่าง เพราะว่าเบาเบาเบาหวานนี่จะ
ตา อ๋อแก
จะจะตาฟางนะครับครับ
มันขึ้นตาใช่ไหมเบาหวานขึ้นตา
เบาเบาหวานจะตาฟาง พอเอาไปทานปุ๊บโอ้แกก็บอกว่าโอ้ดีขึ้นดีจริงๆครับครับก็เห็นไอเห็นไม่ชัดนะครับ
อ๋อจากที่แกมองไม่ค่อยเห็นนี่นะฮะ เออเห็นไม่ชัด
เห็นไม่ชัดแกก็เลยแนะนำให้แกทาน พอทานปุ๊บขวดแรกเนี่ยก็แบบดีขึ้น อืมแกมองเห็นตอนนี้แกก็ดื่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็
อ๋อ แล้วทุกวันนี้
ถือว่า ทุกวันนี้ก็ถือว่าชัดเจนดี
แกมองเห็นแต่ว่ามันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนคนหนุ่มคนสาวใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
แต่ว่าโอ๊ตคือพูดง่ายๆว่าจากที่แกมองฟ้าๆฟางๆแทบจะมองไม่ค่อยชัดไม่ค่อยเห็นเลยนะ
ครับ
ทุกวันนี้แกมองเห็นได้
แกก็มองเห็นชัดนะครับ
ไงนี่ก็อีกคนเห็นบอกแล้วนอกจากคุณยาย
แล้วก็แล้วก็ แล้วก็ยายเข้มพรนี่พอดื่มดีปุ๊บ
อ่า
ก็เลยไปแนะนำไอ้
ยาย
แม่ยายทวิน
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเป็นยังไงล่ะเขาเรียกว่าไอ้ ลูกของยายทวินนี่มาเป็นลูกเขยของแม่ยายเข้มพร
อืมก็คือแกก็ไปแนะนำแล้วยาย
อืม บ้านผมเรียกดองกันนะครับบ้านผม
อ๋อเรียกดองอ๋อเป็นดองกันใช่ใช่ใช่เออ
บ้านผมเรียกเป็นดองกัน ก็เลยเนี่ย
แล้วยายทวินเขาอ่า
ยายทวินนี่เป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายครับ
เป็นมะเร็งตรงไหนฮะ
มะเร็งตับครับ มะเร็งตับ
มะเร็งตับขั้นสุดท้ายเนี่ยเหรอ
ครับ มะเร็งตับขั้นสุดท้าย
ขั้นสุดท้ายนี่ก็นอนที่แล้วสิ
หมอนี่ ครับนอนแล้วนอนแล้วหมอนัดนัดวันแล้ว วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาครับ
พฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ครับที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่าตายครับ
หมอบอกว่าไม่เกินวันนี้
ไม่เกินวันนี้ตายแน่
แล้วอาการแกเป็นยังไงฮะนอนที่
นอนผอมผอมมากๆครับ
มันมันมันเป็นมะเร็งมันปวดไหม
ปวดครับ
มะเร็งตับนี่นะ
ครับมะเร็งตับนี่ปวด
อ๋อนอนที่เลยเหรอ
จะอย่างครับนอนที่อย่างทรมานเลยแหละ
ไปไหนไม่ได้
ครับ
หมอบอกว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาตายแน่แล้วแกตายยัง
ครับ ยังครับตอนนี้ยัง ก็
อ๋อ
ที่ยายเข็มพรก็แกก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเอามาให้ดื่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวหมายถึงว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบหนึ่งอะนะฮะยี่สิบหนึ่งพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ยี่สิบหนึ่งนะครับ ครับครับ
ซึ่งตอนนั้นน่ะลูกหลานก็มารอดู
อดรอดูอาการว่าเออจะ
ว่าที่เพราะว่าหมอบอกแล้วว่าแกตาย
ลูกลูกชายแกเนี่ยกลับจากกรุงเทพเลย
ไปรอ
คือคือไปรอว่าแม่จะไม่ไหวแล้ว
เอ่อไปรอดูใจแม่พูดง่ายๆอืม
ก็เลยไปดูครับไปดูไปรอดูใจแม่ แต่ก็ไป
หมอแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดใครเอาไปให้ทานนะฮะ
แม่ยายกิมพรครับ เอาไปให้
อ๋อยายเข็มพรเอาไปให้
ครับครับดองกันเนี่ยเอาไปให้กินเหล้าคือ
อ่า
ให้กินลองดู
ฮะ
ว่า สมุนไพรตัวนี้นี่ จะช่วยได้ไหม
อืม
คือขั้นขั้นสุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องต้องกิน
ก็คืออยากจะรู้ว่าไข่มุกน้ำสกัดจงหัวตัวเป่าเนี่ยจะช่วยได้หรือเปล่าเพราะแม่ยายเข็มพรเนี่ยไปทานแล้วมันตาดีขึ้น
อืม ครับ ครับคือคือ
อ่า ก็เลยไปให้เพื่อนดองกันเนี่ยยายทวินเนี่ย
ครับดองกัน ครับผม
อ่ะลองดู
ก็มาลองดู
แล้วยังไงฮะ
พอหลังจากนั้นก็ ที่ทานมาก็ดีขึ้นดีขึ้นจากที่ว่าวันที่จะตายก็เลยมาเรื่อยๆผ่านมาเรื่อยๆครับคือขึ้นดีขึ้นทีละนิดทีละนิด
ค่อยๆดีขึ้นมาทีละนิด จากที่นอนที่อยู่เนี่ย
ครับ
จากที่ปวดตับอย่างแรงเนี่ยนะ
ครับ คือคือหมอที่โรงพยาบาลก็ไม่รักษาแล้วเนี่ยก็เลยไปเป่าไปเป่าที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
อ่า
ที่ไปเป่านี่ก็คือไปเป่าทุกวันทุกวันทุกวันนะครับคือให้ให้ให้หายปวด
อืม อ่า
คือมันปวดมาก
แล้วพอแกทานจงหัวตัวเป่าไหม
พอพอปานจงหัวตัวเป่า ก็ขยับขยับบอกแบบ จาก ไปทุกวันใช่ไหมก็เหลืออยู่สามวันไปเที่ยวหนึ่ง
อ่า อ่าหมอหมอใช่ไหม
ครับ
หมายถึงว่าหมอสามวันไปทีหนึ่ง
ครับคือมันดีขึ้นแล้วไม่ปวดอ้าวแล้วก็ห่างออกตอนนี้ก็
อ่า
เพิ่งจะไปวันนี้ครับวันนี้ผมโทรเช็คดูว่าเออเพิ่งจะไปคือว่าปวดตัวไหนเข้าไปใช่ไหมครับผม
อ๋ออ่า เดี๋ยวนะฮะหมอบอกว่าวันที่สิบเจ็ดในตายแน่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกตายนะฮะไม่ใช่
ครับ ครับ <laughs> คือแถวบ้านผมก็พูดกันอย่างนั้น
<laughs> เออ เอ่อ ทานวันที่ยี่สิบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ทานมาเรื่อยๆค่อยแล้วแกก็ไม่ปวด
ครับไม่ปวด
จากที่เคยปวดตับเนี่ยนอนไม่ได้นะนะ
ไม่ไม่ปวดครับคือ
มันก็เริ่มไม่ปวด
ครับแล้ว
แล้วพอวันที่ยี่สิบเจ็ดแกก็ยังไม่ตาย
ยังครับยังไม่ตาย
แล้วนอกจากไม่ตายแล้วทุกวันนี้แกดีขึ้นไหมฮะ
ก็ดีขึ้นเดินได้ครับตอนนี้เดินเข้าห้องน้ำอะไรช่วยช่วยเหลือตัวเองได้
จากที่นอนที่อยู่นี่นะฮะ
ครับผม
ก็สามารถลุกขึ้นเดินได้แล้วไม่ปวด
ครับ
ไม่ปวดตับหรือว่าไม่ได้ปวดทุกวัน
ไม่ไม่